มีพระร่วงหลังรางปืนเนี่ยเทียบเท่ามีวัดระฆังสวยๆสมัยนี้นะ
หากพูดถึงพระเครื่อง พุทธคุณด้านอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า ปืนยิงไม่ออก หนึ่งในนั้นต้องมีพระเครื่ององค์นี้อยู่ด้วยแน่นอน พระร่วงรางปืน พระร่วงรางปืน หรือพระร่วงหลังรางปืน ได้รับการยกย่องว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเนื้อชิน เนื้อหากพูดถึงพระเครื่อง พุทธคุณด้านอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า ปืนยิงไม่ออก หนึ่งในนั้นต้องมีพระเครื่ององค์นี้อยู่ด้วยแน่นอน พระร่วงรางปืน พระร่วงรางปืน หรือพระร่วงหลังรางปืน ได้รับการยกย่องว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเนื้อชิน เนื้อหากพูดถึงพระเครื่อง พุทธคุณด้านอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า ปืนยิงไม่ออก หนึ่งในนั้นต้องมีพระเครื่ององค์นี้อยู่ด้วยแน่นอน พระร่วงรางปืน พระร่วงรางปืน หรือพระร่วงหลังรางปืน ได้รับการยกย่องว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเนื้อชิน เนื้อหากพูดถึงพระเครื่อง พุทธคุณด้านอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า ปืนยิงไม่ออก หนึ่งในนั้นต้องมีพระเครื่ององค์นี้อยู่ด้วยแน่นอน พระร่วงรางปืน พระร่วงรางปืน หรือพระร่วงหลังรางปืน ได้รับการยกย่องว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเนื้อชิน เนื้อ